สวัสดีครับผมทดสอบกีตาร์โปร่งคลาสสิกนะครับ จะเป็นยี่ห้อ Fender ของแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอฟ ซี หนึ่งร้อย มาในลักษณะของกีตาร์คลาสสิกนะครับ แต่ตัวนี้ความพิเศษก็คือเป็นคอไซส์กีตาร์โปร่งนะครับ ก็คือมันจะเล็กกว่า ความกว้างเนี่ยไม่เท่ากีตาร์คลาสสิกนะครับ นั้นเล่นง่ายครับ เล่นเหมือนกีตาร์โปร่งทุกอย่างเลย แต่ได้โทนแบบกีตาร์คลาสสิก แล้วก็ความพิเศษก็คือตัวนี้มีเหล็กขันคอนะครับ เราสามารถที่จะตั้งความสูงของคอได้ ซึ่งเป็นข้อดีมากๆนะครับ เพราะกีตาร์คลาสสิกส่วนใหญ่ในราคาเนี้ยมันจะไม่มีเหล็กขันคอ ซึ่งมันจะทำให้เวลา touching มันสูงหรือมันต่ำเกินไปเนี่ยเราจะแก้ไม่ได้เลย แต่ตัวนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ น่าสนใจมากๆ ตรงนี้ลูกบิดน่าจะถูกเปลี่ยนมานะครับ ไม่เดิม แล้วก็เปลี่ยนมาด้วยคุณภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนตำหนิหนักๆตัวนี้มีจุดเดียวครับผม มีจุดที่ขอบบริเวณนี้เกิดจากการตกนะครับ ก็ เป็นรอยรุนแรงมากนะครับ ซึ่งถ้าเอาไปเล่นเอาไปฝึกลุยๆเนี่ยไม่ซีเรียสก็ถือว่าคุ้มนะครับ กับราคามือหนึ่งที่ค่อนข้างแพงอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นยังไง เสียงค่อนข้างดีนะครับ ได้โทนที่เป็นแบบกีตาร์คลาสสิกที่ค่อนข้างพุ่ง แล้วด้วยความที่คอมันเล่นง่ายครับ มันจะเหมาะกับคนที่แบบอยากได้เสียงแบบกีตาร์สายเอ็นสายไนลอน แต่ไม่อยากได้ touching ที่มันเล่นยากแบบคลาสสิกครับ วันนี้ครับโทนกีตาร์คลาสสิกโดยรวมอ่ะผมว่าให้เสียงคุณภาพมาตรฐานเกินราคาเลยนะครับ กับ Fender ถือว่า คุ้มมากนะครับกับ rate ราคานี้ นี่ผมขายมือสองที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับผม ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับผม ขอบคุณครับ